ช่องโทนบางแค FC วันนี้ เราจะพาไปพบกับเรื่องราวของพระเครื่องประเภทพระปิดตาเนื้อผงที่ได้รับความนิยม ตลอดจนพุทธคุณราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือ ซึ่งในวันนี้เราได้นำเอารุ่นไหนมาให้ได้รับชมกันบ้าง ไปติดตามเรื่องราวกันครับ ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ มาเริ่มกันกับพระปิดตาพิมพ์ปั้น หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรี พิมพ์วัดปากทะเล พระปิดตาพิมพ์ปั้น หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน หลวงพ่อแก้วท่านได้สร้างพระปิดตา ในสมัยที่ท่านยังจำอยู่ที่วัดปากทะเล จังหวัดเพชรบุรี จนกระทั่งหลวงพ่อแก้ว ท่านธุดงค์มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเครือวันที่ชลบุรี ยุคแรกๆเรียกกันว่ายุคลากซุง ก็ยังได้สร้างพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อผงคลุกรักพิมพ์ปั้นลอยองค์ หรือที่เรียกกันว่าพิมพ์วัดปากทะเล สร้างในสมัยที่ท่านอยู่วัดปากทะเลหรือวัดเครือวันนั้นไม่สามารถที่จะยืนยันได้ แต่พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนั้นโดดเด่นมากในเรื่องของเมตตามหานิยม พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนับได้ว่าเป็นพระเครื่องที่หาพบได้ยากและเป็นมงคลอย่างมาก สนนราคาในการเช่าหาพระเครื่องรุ่นนี้ก็อยู่กันที่หลักแสนกันเลยทีเดียว องค์ต่อมาคือพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพิมพ์หัวบานเย็นเนื้อผงพุทธคุณ พระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังธนบุรีกรุงเทพมีการจัดสร้างขึ้นมาหลายพิมพ์อาทิ พระปิดตาหน้าหัวเข่า พระปิดตาหัวบานเย็น พระปิดตาพิมพ์ข้าวตอกแตกเป็นต้น แต่สำหรับพระปิดตาเนื้อผงหัวบานเย็นหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่ท่านจะปลูกต้นบานเย็นไว้ที่กุฏิของท่าน และก็จะทำน้ำมนต์รดน้ำของท่านทุกวัน โดยจะบริกรรมคาถาขณะรดน้ำให้หัวบานเย็นทุกวันมิได้ขาด พอได้ฤกษ์งามยามดี ท่านก็จะขุดนำหัวของต้นบานเย็นที่ท่านได้ปลูกไว้ นำมาตากแห้ง และบดจนละเอียด นำไปผสมกับผงพุทธคุณที่ท่านทำไว้ จากนั้นจึงนำมาสร้างเป็นองค์พระปิดตา พระปิดตาเนื้อผงหัวบานเย็นนี้ เรียกได้ว่าดีตั้งแต่การปลูกต้นบานเย็นแล้ว และยังนำมาผสมกับผงพุทธคุณที่หลวงปู่ทำไว้ เมื่อทำเป็นองค์พระเสร็จแล้ว หลวงปู่ก็ได้ปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะแจกให้กับศิษย์และญาติโยมที่ใกล้ชิด พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมโดยส่วนใหญ่ ท่านจะลงด้วยพระคาถาอักขระยันต์มงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นอักขระยันต์ชั้นสูง มีอำนาจคุณวิเศษยิ่ง มีอานุภาพครอบจักรวาล สำหรับพุทธคุณของวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมนั้น โดดเด่นเป็นเลิศในด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี เมตตามหาอุด คุ้มครองป้องกันภัยพยันตรายได้อย่างแน่นอน สนนราคาในการเช่าหาพระรุ่นนี้ ก็อยู่กันที่หลักแสนเป็นต้นไป องค์ต่อมา เป็นพระปิดตาหลวงปู่ภูพิมพ์สามเหลี่ยม วัดอินทรวิหาร พระปิดตาหลวงปู่ภูพิมพ์สามเหลี่ยม ลักษณะเป็นพระเนื้อผง รูปทรงสามเหลี่ยม ถอดพิมพ์มาจากพระวัดพลับ เนื้อมวลสารจะใกล้เคียงกับเนื้อพระของสมเด็จพุทธาจารย์โต เนื้อจัดมีมวลสารมาก เนื่องจากการสร้างพระเครื่องของหลวงปู่ภู ท่านได้นำมวลสารผงวิเศษห้าประการของเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตมาเป็นส่วนผสมในการจัดสร้างด้วย เนื่องจากเจ้าประคุณสมเด็จเมื่อครั้งที่ท่านมาช่วยสร้างพระเครื่องที่วัดบางขุนพรหมนั้น ท่านได้มาพักอยู่ที่วัดอินกับหลวงปู่ภู พระของหลวงปู่ภูจึงมีมวลสารผงวิเศษของเจ้าประคุณสมเด็จโตผสมอยู่ด้วย ซึ่งเป็นพระที่หายากพบเจอได้น้อย ส่วนเรื่องพุทธคุณนั้นครอบคลุมทุกด้าน สนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือสำหรับพระเครื่องรุ่นนี้ ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป และองค์สุดท้ายก็คือ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ธนบุรีกรุงเทพเนื้อผงใบลาน พิมพ์หน้าหัวเข่า พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังธนบุรีเนื้อผงใบลาน มีการจัดสร้างขึ้นมาหลายพิมพ์ อาทิ พิมพ์หน้าหัวเข่า พิมพ์หัวบานเย็น พิมพ์ข้าวตอกแตกเป็นต้น พระปิดตาเนื้อผงใบลาน ผิวพรรณวรรณะจะออกสีดำ พระจะมีความแห้ง หดตัว มีรอยปริแยกตามธรรมชาติตามอายุความเก่า พระเครื่องและวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมโดยส่วนใหญ่ ท่านจะลงด้วยพระคาถาอักขระยันต์มงกุฎพระพุทธเจ้า ซึ่งมีอานุภาพครอบจักรวาล สำหรับพุทธคุณนั้น โดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดคงกระพัน เมตตา โชคลาภ ซึ่งสนนราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงใบลาน ก็ต้องว่ากันที่หลักแสนเป็นต้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามขององค์พระเป็นหลัก และทั้งหมดนี้ก็เป็นพระเครื่องประเภทพระปิดตาเนื้อผงที่ได้รับความนิยม ที่เราได้หยิบยกเพียงบางส่วนมานำเสนอให้ท่านได้รับชมกัน สำหรับท่านใดที่มีพระเครื่องที่เราได้นำเสนอไปนั้น อยากที่จะปล่อยให้เช่าบูชา ก็สามารถส่งรูปภาพพร้อมเบอร์โทรมาได้ที่ Line แอทไซน์ โทน แปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ
พระในนี้ นะครับที่อยู่ในเล่มนี้มูลค่าเกินสองร้อยล้านนะครับคุณจะเดินเข้าเส้นทางสู่นักสะสมที่เป็นมาตรฐานสู่เซียนมืออาชีพได้ด้วยหนังสือเล่มนี้เราอยากจะดูพระองค์นี้นะครับมันชี้ตำหนิอยู่แล้วในเนี้ยมันมีรายการชี้ตำหนิเนี่ยมีนู่นนี่นั่นแต่เราจะดูให้ละเอียดกว่านั้นครับเราเอาโทรศัพท์นะครับแล้วเข้าไปที่หมวดนี้ครับเข้าไปที่กล้องนะครับนี่จิ้มตรงนี้เลยนะจิ้มตรงนี้เสร็จแล้วคุณมาตรงนี้ ปึ๊บมันจะขึ้นลิงก์ตรงนี้เรากดเลยปึ๊บ อ่าแต่ขึ้นไปที่ลิงก์ปั๊บนะครับสิ่งที่เราจะเจอคือเห็นไหมครับมันจะเป็นสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เลย นะครับเห็นไหมเป็นสมเด็จวัดระฆังเลยเห็นไหมครับคุณจองตอนนี้ในราคา สองพันห้าร้อย บาทคุณได้พระในนี้แค่องค์เดียวเนี่ยแค่องค์ใดองค์หนึ่งนะคืนทุนหมดแล้วครับ ผมเหลืออยู่แปะในประมาณสิบองค์ผมเลยเอามาจัดโปรโมชั่นคู่กัน ของตลาดเขาซื้อขายกันประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าหมื่น เผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปแจกของขวัญปีใหม่หนังสือพระเครื่องเมืองไทยสิบเล่มนะฟังก่อนนะสิบเล่ม แปะหนึ่งองค์ ห้าหมื่นมีสิบชุด เกินนี้ไม่มีครับผมมีแปะแค่สิบองค์ใส่รหัสตามด้านล่างนี้นะครับรหัสมุมจอเลยใส่รหัสเข้ามามีแค่สิบชุด หมดแล้วหมดเลยโค้งสุดท้ายไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับหนังสือจะออกแล้วนะครับนี่คือโปรโมชั่นครั้งนี้ครับ
ด่วนๆ กับโปรโมชั่นสุดคุ้มสุดพิเศษ เมื่อบูชารูปหล่อแปะลงสีไซส์ขนาดบูชา ในราคา ห้าหมื่น บาท รับทันที หนังสือพระเครื่องเมืองไทยร้อยล้านยอดนิยม เล่มที่สอง จำนวน สิบ เล่ม เพียงท่านพิมพ์รหัส อี ยี่สิบห้า ส่งมาที่ Facebook โทน บางแค FC หรือ Line แอท ทีช็อป แปดแปดแปด รีบๆสั่งกันเข้ามา สินค้ามีเพียงแค่ สิบ ชุด หมดแล้วหมดเลยนะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับ การออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์สอง เก้าห้าสาม ห้าห้าแปดเจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์แปดเจ็ด สามสี่เก้า หกศูนย์สองแปด